Hello, today we go see about the caterpillar. My name Kahlil. The caterpillar has wings. Get out to be a butterfly now.
โอเค
Let's go see.
โอเค Let's go.
Check down with me. I'm a caterpillar scientist.
Where Where is your caterpillar?
Uh, down low.
ไปกันเลย
อันนี้เป็นอืมจอมหิวของคาลินชื่อว่าจอมหิว
นี่เขากำลังเข้าเป็นช่วงดักแด้หนอนจอมหิวมีกี่ตัวของคารินทั้งหมด
คือ เออหนึ่งสองอีก baby หนึ่งลองกินอยู่
กินอยู่เลยนั่นไงคารินดูนี่แล้วเขากระดุกกระดิกได้แล้ว
ใช่ไหม
รอมาประมาณสามวัน
เว้เช่นสอง
นี่เหรอ
ใช่
นี่
ขอดูตรงนี้หน่อยค่ะหมา
คนนี้ครับ เป็นไงครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปล่อยนะคะ
ตรงนี้ที่เขาจอด
ใช่
<laughs> เขาหาคารินไง
นี่ไงนี่ไง
ดูสิ
อู้
คารินชอบไหม
มีสีอะไรนะ
จอด
นี่ไง อีกคนหนึ่งเขากำลังเข้าดักแด้รออยู่
Butterfly วันนี้เขาออกเป็น butterfly แล้วก็อีกอันนึงยังไม่พบหนึ่งตัวพบออกแล้วโอ้ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้ตรงฝา
เขาชื่ออะไรคนเนี้ย
เอ่อผีเสื้อ
ชื่อจริงเหรอลูก
ชื่อว่า butterfly คือผีเสื้อตัวใหญ่ใหญ่ที่บิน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 ที่วินดี้ช่วย แล้วก็เขาก็เลยบิน
อ่าปล่อยตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ออกได้ไหม
เดี๋ยวอย่าลืม bye bye เขานะ
bye bye เขานะ
โอเค
เอากิ่งไม้ออกให้เขาไหมลูก
นี่ไงไปแล้ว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 
ยังไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วคารินขึ้นได้ไหมขึ้นขึ้น
เดี๋ยวป้าช่วยกันให้เขาหน่อยอ้าว
คาริน bye bye ด้วยนะ
bye bye โอเค
Say goodbye เขายังไปไหนนะลูก
bye bye เขาไปแล้วลูก
ไปแล้วที่ข้างบนฟ้าเหรอ?